ผ่านมาหน้า เอาแล้วแข่งมาแข่งคืน กลัวสมอะไร เพราะมันกลัวไม่ได้ครับอาจารย์
ครับ
มวยเราเนี่ยเรียกว่ายิ่งกลัวยิ่งเจ็บ เพราะฉะนั้นไม่อยากเจ็บก็อย่าไปกลัว
อ่า ไม่กลัวครับ
รวบแล้ว ก็เรียกว่ารวบรวบเพื่ออู้เอาทรงแล้วครับ
ครับ อ่าห้ามซ้ำครับ พลังเพชร สิงห์สั่งป่ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกระตุกเหลี่ยมครับยังไม่ล้มครับ ลัดล่างครับหาทางหาจังหวะ เดินหน้าเข้าหาครับสำหรับทางด้านของพลังเพชร เตะขวา สิงห์สั่งป่าว่ายังไงพลังเพชร วางแข้งสิงห์สั่งป่าเตะขวาคืน ถีบซ้าย สกัดการเดินของพลังต้องทำครับกรรมการบอกให้ชกสับมือเร่งเกมครับ ต่อยหมัดขวาครับ โอ้หน้าหงายเงือบไปครับสำหรับทางพลังเพชรครับ น้องไม่กลัวพี่สักอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโดนตัดคือแทงเข่าใจมากกัด ลัดหักเหลี่ยมล้มลงไปครับอยู่ด้านล่าง เตะขวา ทีมงาน เอ๊แดงได้เก๋าน้ำเงินได้สดครับ ทีมงานบอกไม่ต้องถอยครับสู้
อาศัยความเก๋าเป็นตัวช่วยนะครับพลังเพชร ขยับเข้าหารุ่นน้องไม่กลัวพี่ซะแล้วพลิกเหลี่ยม อาศัยเหลี่ยมตัวเป็นตัวช่วยครับ แม่ พลังเพชรถีบยันไว้สิงห์สั่งป่าโยนเข้าซ้ายตี พลังเพชร สิงห์สั่งป่าตี พลังเพชรโต้ เกมมาเดือดปางแข้งขวาโอนเข่า ตี โอ้ย โอ้ยสลับแทงเข่า โดนเกี่ยวก้นจำเบ้าไปอีกแล้ว พลังเพชรเตะขวา พับข้อไว้ ยังโต้ไม่ถนัดครับสิงห์สั่งป่าขยับโดนแข้งขวาสับด้วยศอกคืน
รอเชียร์รอ ให้กำลังใจครับทั้งพลังเพชรแล้วก็ทางด้านสิงห์ต่างป่าครับ เสียงเชียร์เสียงเฮเสียงฮายังมาตลอดครับทั้งคู่ครับ เตะขวาติดบัง
มันอยู่ที่ร่างกายนี่แหละครับ เออ เฮโลสารพาสารพาเฮโลสับด้วยศอกกระทุ้ง
นี่เตรียมตัวแน่นอน
ใครหลุดใครหลวมใครพลาดนี่มีสิทธิ์ แพ้ได้เลยครับคู่นี้
โอ้ ชิงจังหวะชิงไหวชิงพลิบแข่งมาเข่าขึ้นตีโต้ตีโต้อุ้ย
โอ้ทำได้ทำทำได้ทำกรรมการบอกให้เอาอีก
แยก โอ้ย
หมด
ยกสุดท้าย
ยกสุดท้าย
รอแข่งขันครับ ชูมือไปทางด้านนักมวยมุมแดง
โอ้โหพอคู่นี้ครับบอกไว้ก่อน โอ้โหเฉือนกันในช่วงปลายๆครับ